สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องมาพี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกันนะมื้อนี้ มื้อนี้เป็นต้มแซ่บเอ็นแก้วหมูครับผม คุ้ยกับแจ่วพริกขั่วหอมๆ ซดน้ำโก้กๆ คือสิคักซะเนาะครับเนาะ แกล้มผักสดครับ ผักหอมบั่ว ผักชีกิน ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ทางนี้ครับ เว้าหลายคอแห้ง มาพี่น้องแซ่บๆ นำกันครับมื้อนี้ จวดขนาดครับผม นี่ ต้มแซ่บเอ็นแก้วหมูนี่ เปื่อยๆ ครับผม คุ้ยแจ่วพริกขั่วหอม แซ่บโพด ป๊าด เหมือนคำสิเว้ามานี่ คือแซ่บโพดแท้ อยู่แถววันอยู่นี่ เอ็นแก้วหมูคือเขาต้มมาแล้ว ต้มมาเปื่อยเลย เฮาเอามาอุ่นแล้วก็ปรุงเครื่องกินได้เลยครับ อุ่นร้อนๆ คันเอ็นแก้วงัวเนี่ย ทันได้ต้มครับ บ่ต่ำกว่า 2 ชั่วโมงครึ่ง จั่งสิได้กินแนวนี้ครับ อันนี้ โอ้ย เบิ่งเด้งๆ ครับ ต้มแซ่บนี่แซ่บอีหลี <laughs> จุแจ่วซื่อๆ เบิ่งก็ดู นี่ เน้นขนาด พี่น้องเบิ่งแล้วก็จัดเด้อครับเด้อแซ่บ บ่ว่าก้อยเอ็นแก้วต้มแซ่บเอ็นแก้วโอ้โห เมนูนี่ เด็ดมาก กินให้มันสมอยากก็ดู กิโลหนึ่งนี่ กิโล230 บาท แซ่บ จุแล้วก็ซดน้ำโกโก้พี่น้องครับ คือมันสมัคร สมัครอีหลีบัดนี้ เอ้า โอ้ ให้มันได้สมัครออกดังไว้ดิพี่น้อง เอ้ย ออกงวกตากระพอง เอ้า คักแน่บ่บัดนี้ เอ้า ป๊าด มีแฮงยาวๆ ครับ อันนี้ไว้ให้แม่บ้านชิมนำครับผม โอ้ย ออกหูออกตาบ่าววัน ไปต่อคือสิยากอยู่ดอกครับ ออกหูพร้อม วาบวาบวาบเลยบัดนี้ เอ้า จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวนำนะครับ ขอบคุณหลายๆ สำหรับพี่น้องผู้เข้ามารับชม ผู้เข้ามาติดตาม บอกเลยนะ เมนูนี่โคตรแซ่บครับผม ต้มแซ่บเอ็นแก้วหมูครับ อ๋อ ต้มเปื่อยๆ จักหน่อย แบบว่าทางบ่าววันเพิ่นต้มมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือกินได้ เอามาอุ่นแป๊บเดียวกินได้เลย ปรุงแล้วแต่เฮามักเนาะ มักเปรี้ยว มักขมก็ใส่ขมเข้าไป จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าววันนำด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆ สำหรับพี่น้องผู้เข้ามารับชม ผู้เข้ามาติดตามบ่าววัน ขอบคุณหลายๆ ครับผม มื้อนี้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ สมัครพอดีพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ